สวัสดีสวัสดีทุกคนมื้อนี้อยู่กับตูนหน่อยมื้อนี้กะตูนหน่อยกะบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนสิพาทุกคนไปเบิง่งบรรยากาศเทือนดองเนาะอันว่าคนลาวอันเขาจเเคยกันแนวใดเนาะตนหน่อยสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศแล้วกะไปซอเวียเทือนดองเนาะตูนหน่อยกะสิบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งหลายปานใดเพราะว่าย่านว่าคนหลายแล้วกะมันมีเสียงเพลงเนาะเฮากะสิบ่กะถ่ายปนนานใดแน่ย่าน มันผิดเนาะขาไปเผาะกันเพื่อนดองนะทุกคนอันนี้กับซิเมนบอลรับเซิร์น่ะพี่น้องมีแต่ผงงามๆเด้อมีแต่ผงงามๆเปนนกสองแน่ตัวนอยเส้นแนวเด้อตัวนอยเส้นแนวด้อพี่นาะหน่อยเส้แนวนี่ บรรยากาศน่าเหินดอกอัน no. นี้กัสีแมนบอลจดตบัลสีเนาะอาวมันหม่มงัวคงัหนาเนาะพี่เนาะมากับเสียดีมกเสดีมื่อทักหนาข่าจะคนร้ายโหดเคืือสีหัเทือนไผ่กึสีวงายดี๋ยพี่เนาะ ไปหลุดลายลายไปหลุดลายพระเจ้าหุ่มไหวอยู่คนไล่ไล่บรรเทาบอกบรรเล่าบัดวันนั้นได้จับขวั่งไหนเด้อบรรยากาศนอกพี่น้องแห่เคยบ้านเนาคนไลยจะว่านอนเพราะเห็นะเจ้าหุ่มนอนแ้

เมาเบิ <m m oh ่งวิธีเอาเคยของหวานเอาไว้นะม้วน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 ในหวานท้าเอาเคยทางหนังกระซิเมนหนันเจ้าโขดนั่ทุกคนทางหนังกระซิเมนหนันเจ้าโขดใหญ่นั่ที่ว่าเพิ่นสิเขาไปโคก่อน little bit

อันนี้ก่ะเขากินยีน่ห้ออนจาน้าซ้าเนาะพี่นเนาะต้มสีเ่เอยนเอยนะนต้มเนะาะต้มกับต้มกับลาบฮะเสียงอาเกครับจีวันดีเป็นวันดีสุคกับอาพทชัย อันนี้กัซีเมนห้องกินอี่เอนจะซาวน่พี่น้องน้ำขอบคุ้องอันนี้กับแมนลาบสีอันนี้กับลาบสีนพี่น้องอันนี้กับซีเมนเต็นตุ๊กอ่ะก็ไทยลาบสีนึอถึทยลาบสี กูไหลแลกูไกแล้วลกระเต้ยสหลงกระแรงนัวเมื่อไรแบบนี้ไก่ถาไปกินจะมเออเมื่อไกันแล้วทงมา่อไรเหมือนทงห่ะนฮะตุ่นทงก็องอหอทงหน่ะหลับเสียแซ่บแสบด้พี่น้องมาเจอพี่น้องมากินข้าวน้ำกืดหน่อย ตอนนี้กำลังยางเมื่อเหื่อนจะบเบานะพี่เนาะเพราะว่าสบายดีตอนนี้ก็กำลังยางเมื่อเหินจะบเบาเพราะเมื่อซอยเบียดทางนั้นเมื่อหาหลังถอยหลังบวงได้ปะเนี่ย หลังบวงด้วยแบบนี้เอาดูหาถือจ่อไข่จกแม่นเอาจอกมันนั่งด้วยมาแต่เก็อันเจ้าสาวนะถือจอกไข่จกแม่นเด็กแก่หน้ามุดตายนี่ผัวสำหรับคลิปนี้กับบูมี่ยังไลน์นะทุกคนตุนหน่อยก็ไปซอยเบียเขื่อนพี่น้องน้อเขื่อนปูไปหลังถวยหลังบวงซอยเขื่อนดอกพระเจ้า ตูนหน่อยกับบริรัมยทุกคนเบิร์นไลมีแต่ถ่ายตอนอนั้นแห่เคยไป,ปราะว่าเมาแต่หลังถั่วไลไลแข็งมาแล้วก็คนมาคนมาหลังตูนหน่อยกับบริรัมยทุกคนเบิงสํสำหรับคลิปนี้กับบุ๊มมียังไลนย่นตูนหน่อยกับขอบใจทุกคนดีไค่เขา,ขามาให้กำลังใจตูนหน่อยบัว่าสิเป็นทั้งพังไทยพังลาวเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่นอ่นตูนหน่อยกับขอบใจไลาย,ลาย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สนี้ก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามาตกดกระลิงเหตุตัวหน่อยในเด้อเหตุตัหน่อยมีกำลังจะเหตุคลิปต่อไปสวัสดี